สวัสดีนะครับ พบกับช่างเจไฟฟ้าแม่อายนะฮะ จากหน้างานจริงนะครับผมแนวทางการทำไฟ ที่ท่านก็สามารถทำเองได้ อันนี้ก็ได้รับมอบหมายให้ ได้มาทำไฟ เป็นอาคารหรือโกดังแห่งหนึ่ง ทำไม่ยากนะครับ แต่ค่อนข้างสูง งานเร่งเลยต้องรีบ ลักษณะไฟก็มีอะไรมีแสงสว่างมีนีออนมีปลั๊กอะไรพวกนี้ฮะมีออฟฟิศมีแอร์มีห้องน้ำอ่า ตามแบบของเขาโครงสร้างข้างบนเขาให้ผมเป็นลักษณะทำเป็นท่อขาวลอยโชว์ นะฮะแล้วก็หลอดเป็นหลอดฝาชี โคมฝาชีสิบหกนิ้วนะฮะ อ่าโคมฝาชีสิบหกนิ้ว ฝาชีสิบหกนิ้ว นะฮะ หลอดทั้งห้าสิบห้าวัตต์นะฮะ แอล อี ดี ขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด ลักษณะการทำของผมก็มีอะไรฮะ ทำเป็นลักษณะขารางเหล็ก ไม่ใช่สิตามเกลียวขั้วยึดแล้วก็หมุนเข้ากับขั้วของโคมฝาชีอีกทีนึง นะฮะความยาวก็อยู่ที่ท่านได้กำหนดเอง ผมก็ให้ดูแนวทางในการทำว่า นะครับว่าเอ่อให้ดูการทำท่อของผมเฉยๆ เสาก็มีอะไรทำท่อขึ้นไปนะฮะทำท่อขาวลอย ข้ามภูอะไรประมาณนี้ ทุกอย่างทำตามมาตรฐานของการไฟฟ้าเดี๋ยวครับผมจะให้ไปดูตอนอ่าตรงข้างในออฟฟิศอีกทีที่ผมทำเสร็จแล้วก็ห้องน้ำนะพอดีเขาวุ่นวายกันอยู่เขาจะส่งงานพรุ่งนี้ แต่ไฟผมเสร็จวันนี้พอดีแต่ทีนี้ มีปัญหาเรื่องฝนตกทุกอย่างลำบาก ผมก็ไม่มีอะไรมากทำการขอมิเตอร์ให้เขา อ่าใส่ตู้ให้เขาตามมาตรฐานต่อแท่งกาวอะไรทุกอย่าง ส่วนสายเมนผมก็ดึงเข้าใส่แหลกใส่ลูกสูบไทวายนะฮะ ส่วนฝั่งนี้ก็เนี่ยฮะ ดึงเมนไป แล้วผมก็ฝังเสาเป็นเสาเก้าเมตรให้เขานะฮะแล้วไปนู่น ต้นหนึ่ง แล้วอีกต้นหนึ่งก็นู่น ทีนี้ต้นตรงโน้นมันจะเป็นเสาเหล็กอยู่นะครับทำการขอขยายเขตข้ามถนนมาแล้ว แต่ด้วยด้วยเสายังไม่มาไม่ถึงผมก็เลยทำการดึงชั่วคราวกับไฟชั่วคราวที่เป็นเสาเหล็ก ที่ผมขอไว้ให้เขาก่อน แล้วเขาขยายเขตมาเสร็จปุ๊บผมค่อยทำการย้ายมาหาเสาของผมอีกทีนึง นะฮะประมาณนี้ นี่นะครับ ก็ให้ดูเป็นแนวทางในการทำเฉยๆส่วนการทำท่อของผมก็จะทำท่อขาวโชว์ นะฮะ ให้ดูขนาดท่ออะไรประมาณนี้นะฮะนะ จะได้นั่งร้านรื้อออกเกือบหมดละไม่ไม่ได้ดูข้างบน อย่างนี้น่าจะถ่ายข้างบนได้ก็เป็นลักษณะการทำพยายามจะไม่ใช้ท่ออ่อนครับใช้ลักษณะการดัดแทนนะฮะก็ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดเสียงดังนะฝนตก นะเดี๋ยวผมจะให้ไปดูข้างในตรงมีตู้กับตรงที่เป็นออฟฟิศนะครับ โอเคนะฮะอันนี้ก็คือเป็นลักษณะการเปิดลองสวิตช์ดูนะครับ โคมห้าสิบห้าวัตต์โกดังขนาดนี้ถือว่าแจ้งนะครับ แจ้งมากแต่นี่ยังไม่มืดดีนะฮะประมาณช่วงนี้ประมาณเอ่อห้าโมงครึ่งประมาณ แต่ลองกลางคืนแล้วถือว่าแจ้งนะครับ ผมใช้เป็นขาเหล็กยืดลงมาจากข้างบนประมาณแปดสิบเซน รวมโครงแล้วประมาณหนึ่งเมตรนะฮะ ใช้เป็นท่อเหล็ก ไอ เอ็ม ซี ตับเกลียวผมกับขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด นะครับเป็นเหล็ก ส่วนนี้ก็คือตู้ของผมอันนี้คือหลอดข้างฝา อันนี้ก็คือดาวไลท์ในห้องน้ำ นะครับฝัง ตรงนี้โซนนี้เป็นโซนฝังนะฮะ ส่วนนี้ก็เป็น โอเคนะฮะ หลอดติดฝาผนัง แต่ด้วย ด้วยด้วยด้วยยังไม่เสร็จสี ทำก่อนส่งก่อน นี่หลอดด้านหลังนะฮะ ให้ดูเป็นแนวทางในการทำเฉยๆ ส่วนนี้ก็คือออฟฟิศนะฮะเป็นลักษณะสองสวิตช์เอ้ยหนึ่งสองหลอดต่อหนึ่งสวิตช์ ข้างในออฟฟิศสองห้องนี่ผมใช้ลักษณะเป็นลักษณะฝังนะเป็นงานฝัง ฝังปูนฝังปูนทุกอย่างเป็นฝัง เนาะเขามีฝ้า มีปลั๊กตามมุมห้องประมาณนี้มีแอร์ ก็พัดลม ในทางการทำต้องบอกว่าดีที่สุดนะฮะ ส่วนตัวนี้เป็นชุดสวิตช์สองสวิตช์นะฮะทำเป็นท่อลอยบล็อกหน้ากากห้าช่องกับปลั๊กมีสวิตช์สองตัวบล็อกลอยสี่คูณสี่ ทำเป็นท่อขาวขึ้นไปนะฮะใส่ก้ามปูกะระยะให้ดีและข้างบนทำเป็น บล็อกพักสายแต่มีทำการดัดโชว์นะไม่ได้ใส่ท่ออ่อนนะฮะ ดัดแบบนี้ก็สวยนะฮะงานโชว์แล้วแบบนี้ นะครับผม โอเคครับผม ส่วนชุดเมนผมก็ใช้พีฟอร์มในการรัดนะยึดด้วยแหลก ตัวท่อออกเมนออกไปใช้หูห่อสามทับสี่นะครับแล้วก็ ส่วนที่วิ่งไปทางโน้น แหลกผ่านผมใช้เป็นลวดผูก cover ไทยวาย หรือว่าลวดกลมที่มีฉนวนหุ้มนะฮะ สายเมนผมใช้เบอร์ยี่สิบห้า ที เอช ดับเบิลยู พี เอ เบอร์ยี่สิบห้ามีเนียมนะฮะ ก็ในทางการทำในการทำเฉยๆไม่บอกว่าดีที่สุดนะครับ ให้กับใครหลายๆคนต้องขออภัยด้วยที่อาจจะลงวิดีโอซ้ำๆ ก็ให้ดูผลงานนะครับว่าการทำไฟก็ มีเทคนิคในการทำเยอะแยะ นะครับก็ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ